สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายโชคชัยนะคะ ตอนนี้ยามเย็นแล้วค่ะ บรรยากาศตอนเย็นของบ้านนะคะวันนี้ของบ้านเรา วันนี้ได้ต้นกล้วยมาให้พลายโชคชัยกินนะคะ ไม่มีงานเฮ ไม่มีตัวเมียมาทับก็ ยืนกินอย่างนี้ไปก่อนเนาะ สไตล์เขาค่ะยืนโยก ใกล้จะถึงเวลาตกมันแล้วเนาะน้องก็กินสะสมให้ร่างกายอ้วนขึ้น บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ฝั่งนั้นก็จะมี สาวบ่อพลอยอยู่นะคะ น้องบ่อพลอย ก็ยังยืนโยกเหมือนเดิมนะคะ ดูท้องอ้วนปุ้งเลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ดูที่ยืนของน้องกับพื้นดินที่แม่อยู่สิ แตกต่างกันมากเลยน้องอยู่สูงมาก พื้นดินแม่อยู่นี่ต่ำกว่าน้อง ดินตรงนี้ถมมาเกือบร้อยรถแล้วมั้งนี่ เมื่อก่อนมันต่ำมาก ดูกองขี้น้องนะคะแม่ว่าจะเอาไปใส่นาสักหน่อย เยอะแล้ว บรรยากาศดีค่ะ ดูสิกระพือหูพรึบพรึบพรึบเลย วันกลางวันนี้ร้อนมากร้อนจริงๆร้อนสุดๆเลยค่ะ พอตกเย็นมาก็อากาศเริ่มเย็นๆหน่อย เก็บกินหมดค่ะ ช้างพ่อพันธุ์ เก็บกินหมดค่ะเพื่อสะสมพลังงานเอาไปไว้ตกมันช่วงเดือนมิถุนาค่ะ ตกมันนี่ยาวเลยค่ะถ้าตกมัน ยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเลยนะคะ ช้างพ่อพันธุ์ค่ะพ่อพันธุ์หลักเลยค่ะ ไปตรงไหนเขาก็เรียกหาแต่พลายโชคชัย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ